มื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆค่ะ กับข้าวบ้านๆ อาหารอีสาน ไก่ทอดปลาทอด ส้มตำค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้มีอาหารก็แวะมาบ้านย่าไทยได้จ้า ทอดไก่จ้ามื้อนี้ เดี๋ยวก็สิไปตำส้มตำอีกค่ะ ทอดไก่ให้หลาน ของผู้ใหญ่ก็สิมีลาบหมู มีปลาทอด แล้วก็มีส้มตำค่ะ นี่ทอดปลาลงไปเลยค่ะ มื้อนี้ใช้ปลานิลค่ะ ปลานิลตัวใหญ่ก็เลยทอดครึ่งเดียว ปลาทอดไก่ทอดนี่มันต้องกินร้อนร้อนนะ ถ้ากินเย็นแล้วจะบ่ค่อยแซ่บเนาะ หลังจากที่เราทอดไก่ทอดปลาแล้ว เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันค่ะ ส้มตำก็ตำแบบง่ายๆค่ะ ตำแบบบ้านๆ บ่ต้องมีเครื่องอิหยังมากมายหลายๆ ตำแบบง่ายๆแบบบ้านเราเนี่ยค่ะ ใส่กระเทียมใส่พริกขี้หนู มื้อนี้ใส่พริกขี้หนูแห้ง ใส่พริกขี้หนูแห้งเนี่ยตำส้มตำจะแซ่บดี กินอาหารแบบบ้านๆนี่กินมื้อใดก็อร่อยบ่ค่อยเบื่อล่ะค่ะ กินผัดกินทอดบางทีเราก็เบื่อเนาะ มาตำส้มตำกินแบบง่ายๆดีกว่าค่ะ ใส่บักเขือเทศลงไป ใส่บักนาวลงไปอีกจักหน่อยหนึ่ง ตำแบบง่ายๆเนี่ยล่ะค่ะ ใส่น้ำตาลจักหน่อย ให้มีกลมกล่อม มื้อนี้เราบ่ปรุงอิหยังหลายค่ะ เพราะว่ามีน้ำปลาร้าขวด ซื้อน้ำปลาร้าขวดมากิน ในน้ำปลาร้านี่เขาก็จะปรุงรสออกมาแซ่บอยู่แล้ว ก็บ่ต้องปรุงหยังหลายค่ะ ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ ตำแบบอาหาร ตำแบบอีสานอีสาน บ่ต้องใส่ปู บ่ต้องใส่น้ำตาล บ่ต้องใส่ถั่ว แบบตำแบบลาว ส้มตำลาวเนี่ยค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีเมนูไก่ทอด ปลาทอด ส้มตำ แล้วก็มีลาบหมูนำค่ะมื้อนี้ สามสี่อย่างนี่ก็เป็นอาหารที่กินมื้อใดก็แซ่บ ตามแบบที่เรามักกินเนาะค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ส้มตำอร่อยอร่อยจ้า อืม น่ากินจังเลย มีส้มตำแล้วก็สิมีปลาทอด มีไก่ทอด แล้วก็อีกอย่างมีลาบหมูค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปค่ะ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ค่ะ